จ้า Rattana JanssonSweden family จ้า สาวเยียดิดมานั่งรอป๊าป๋าจ้า ป๊าป๋ามารับนะคะ ใช่ไหม ป๊ามารับใช่ไหม รอจ้ะ รอพ่อมารับเลยจ้ะ รอป๊าป๋ามารับนะคะ ยืนรออยู่หม่องช้างนะจ๊ะ ช้าง elephant กินน้ำรอพ่อจ้ะ กินสองขวด รอป๋ามาให้ ตอนนั้นก็นั่งรอป๋าอยู่หม่องเก้าอี้ วันนี้มานั่งรอตรงใกล้ๆ หม่องจอดรถนี่นะจ๊ะ พ่อมันไปซื้อของนี่ นี่ป๋าก็มารับ ไปซื้อของ
Jag tror att du ska köpa
ฮะ
Jag vill ha ryskaka till skolan.
เดี๋ยวไม่ได้ไปร้านค้านั่นแด้ เดี๋ยวบางทีพ่อเข้าร้านค้านั่นหนูค่อยหยิบเอา โอเค บางทีพ่อต้องไปซื้อโคลาด้วย ไม่มีโคลา กินแต่โคลา ต้องไปร้านค้าอีกานะ กามักซิ จะไปร้านค้าอีกามักซิอยู่ เดี๋ยวพ่อมาพ่อก็จะเลี้ยง ยืน เอาปิดฝาไว้ดีๆ เดี๋ยวน้ำจะหก แล้วก็เอาไว้ในถุง กินน้ำแล้วมาแล้ว ไม่เอา แม่ไม่ชอบ ก็นั่งนำช้างเนี่ยนะ ช้างน้อยจ้ะ ก็นั่งนำช้าง อีหละ อันนี้ก็ขึ้นรถกลับบ้านจ้า มาซื้อ เพิ่นมาเที่ยวจ้า กลับบ้าน บ้านแล้ว วันนี้แดดออก สวีเดนแดดออก ซูน
Det ärร้อน
อาจสิอันมืออาจสิสั่นแน่เด้อจ้า โอ้ย แดดส่องอีหล่าเต็มเลย นี่มันกระปังหรอ แดดส่องอีหล่า มาเติมน้ำรถ อ๋อ ป๋าใช่ปะ เอาอีหยังเหรอ ป๋าใช่ปะ ป๋าซื้อของ <laughs> ไม่ได้เติมน้ำมันเลย นั่งรถรอจ้ะ แล้วมีซื้อของอยู่ บ่ได้เติมน้ำมันรถ เพิ่นมาซื้อของ นางพาลูกมาเที่ยวจ้ะ มาซื้อเสื้อผ้า ซื้อเสื้อผ้าให้ลูก แล้วก็สิกลับบ้านแล้วจ้ะ มากับลูกสาวเยียดิดนะจ้า มาเที่ยวสองคนแม่ลูก มาเดินซื้อเสื้อผ้าให้เพื่อน ไปจ้า อุ๊ย กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้วจ้า สามีก็สิเปิดเพลงนะจ้ะ ต้องเว้าเสียงดังๆ กบกับเพลงจ้ะ <laughs> เดี๋ยวปัญหายูทูบเด้อจ้ะ ถ้าฟังข่าวโอเคได้อยู่ แต่ว่าฟังเพลงนี่ มันสิแดงจ้ะ มันสิแดง <laughs> ผิดกฎจ้ะ ผิดกฎทางยูทูบ
Har du visat att du tappade tanden helt? Fan, lugn.
แดดออก ก็มาแต่กับแม่ละจ้ะ ถ้าแม่อยู่บ้านก็อยู่บ้าน ถ้าแม่มาเที่ยวก็สิมากับแม่จ้ะเนี่ย <laughs> พี่เพิ่นมื้อนี้เพิ่นทำกีฬาจ้ะ บ้านค่ะ กลับบ้านแล้ว บ้านแล้ว วิวสวีเดนนะจ๊ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มืออาจสิสั่นแน่เด้อจ้ะ เพราะว่าสามีเราขับเร็ว เบิ่ง Rattana ชอบวิวจ้ะ ถ้าสิมีแดดจั่งซี้มันก็สิวิวสวยงามจ้า กลับบ้านแล้วจ้า ขับรถกลับบ้านค่ะ นี่จ้ะ Rattana ชอบแบบเป็นคล้ายๆ จั่งภูเขาน่ะจ้ะ แต่บ่ให้เห็นทะเบียนรถคนอื่นนะจ้ะ ให้ชมวิวจ้ะ สวยวิวจ้ะ วิวสวยงาม ทางสวีเดน ขึ้นโน่นจ้ะขึ้นโน่น รถขึ้นโน่นจ้ะ เมฆสวยงาม ท้องฟ้าสวยงามรถก็สิได้ไปล้างอยู่ด้วยจ้ะเพราะว่ามันเป็น ลายๆจ้ะ ผ่านมาชอบ ภูเขา เป็นภูเขาภูเขาเนาะจ้ะ นี่ อันนั้นทางนั้นก็เป็น ภูเขา อาจสิจับมือสั่นเด้อจ้าขอโทษขออภัย FC ทุกคนเด้อจ้า รถบัส มึงเห็นว่าจะถนนโค้งค่ะโค้งแน่คืองูเกี่ยวนี่ล่ะจ้ะมึงถนนสวีเดนจ้ะมึง ถนน เกี่ยวค่ะเกี่ยวแน่มึงโค้งโค้งโค้งพี่น้อง ถ้าว่าในซอย เข้าบ้านก็โค้งค่ะโค้งแน่มอง ไปหาปลาเก็บเห็ดเก็บหยังกะยาก็โค้งค่ะโค้งแน่ โค้งจนมาเขาขับเอ็นไปน้ำรถพุ่นละจ้า สวยงาม ขึ้นภูจะขึ้นภูขึ้นเขา หินสเตียน
สวัสดีครับสวัสดี
<laughs> สวัสดีครับสามี Rattana พูดไทยนิดหน่อย
Ja.
<laughs> พูดไทยเยอะว่าสัตว์ ใกล้แล้วจ้านี่ล่ะก็สิเฮาเอาเขตหมู่บ้านรัตนาแล้ว ออกลึก จ้าลิงกะแลก็วิ่ง พูด เลี้ยวเขาไปซอยสิเขาซอยบ้านจ้ะ มันเป็น ซอยบ้าน วงเวียนจ้ะวงเวียนออก โอ้โห บ่ค่อยมีรถออกจากสิเขาซอยเขาบ้าน สวยงาม ตามท้องเรื่อง เจ้ากับปั่นจักรยานออกกำลังกาย นี่เราจะหมู่บ้านอยู่พูนกับน้องน้ำเนาะจ้ะพูนน้องน้ำไกลๆพูน ไกลๆ พุ้นละจ้ะ หนองน้ำ ถึงบ้านแล้วจ้า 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 ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรัตนากับลูกสาวเอียดินด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย